สบายดีทุกคนมาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกคือเก่า ปีละเทื่อ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้าน หน้าร้านโรงงานไก่ กำลังสิไปทำงานอยู่โรงงานไก่แยกชิ้นส่วนไก่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันมันสิเป็นจั่งใด
ได้พันแปดนะสองคนน่ะ
โอ้ต่อวัน
กาแฟ
ต่อวัน
ต่อวันให้วันหนึ่งพันแปด้
โอ
นี่ขนาดเขามีลูกด้วยเมื่อวานพันหกสองคนน่ะ
อื
แต่แฟนนูตีหนึ่งตีเนื้อเขาก็คิดเป็นเดือนให้เดือนละหมื่นกว่าเงินต่างหากนะแต่นี่อาทิตย์นึงออกออกอาทิตย์นึงออก
ม อ๋อ ออกทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์เราทำวันคานถึงวันค้านเขาก็ออกให้เราแล้ว
อืม อืม
ออกทุกอาทิตย์เลย
โอ้ยเร็วจังเลย
แต่ตอนนี้ทุก ทุกโรงอ่ะเนินอันนี้เขาคืนแล้วโลละสิบสองบาทแต่ลงเรายังสิบบาทอยู่
โอ
ว่าจะวันค่านี่จะคอกระแตคืนเขาสิบสิบสองบาทหมดแล้ว
้ สิบสองหมดแต่ในนี้สิบบาทเหมือนเดิม
สิบบาทเหมือนเดิมไม่เขาก็เพิ่งคืนที่แบบลูกน้องกลับบ้านนี่แหละ
อ่า
เมื่อก่อนก็สิบบาททุกโรงเลย
อ่า
เขากัน
อ๋อ เร็วจริงนะ
แต่ก็ทาประปุนก็ทาเธอเก้าเต้
ไวอีหลีไวอีหลีพี่น้องเอ้ยไวอีหลี ปาดซี้นไก่ เอาไปให้แฟนดู ว่าเร็วขนาดไหน
ไม่แต่เช้าก็เราทำแบบพอดีพอดีนั่นแหละแล้วแต่เราอยากขยันก็ได้เยอะอยากยศก็ได้เท่าแกไม่ว่าเขา
อืม อืม
ไม่มีแรงก็นอนไปเลยที่ไม่นอนไปวันสองวันยกเลิกเขาไม่มาบังคับเราหรอกเราจะตื่นตอนไหนก็ได้การเข้าใจดี
ทำงานแบบรับ รับเหมาอันนี้ ทำงานขูดเนื้อไก่แบบรับเหมา มาเบิ่งงานแบบรายวัน <laughs> อันนี้แบบรายวันนี่นะรายวันนี่ ตอนนี้แบบรายวัน ทำงานขูดเนื้อไก่ อยู่โรงงานไก่ แบบรับแบบแบบรายวันนี่ มาเบิ่งแบบรับเหมาอีกรอบหนึ่ง แนมนำก็บ่ทัน สับกระดูกไก่แบบแบบรับเหมานี่ สับกระดูกไก่โลละสี่บาท คนเก่าคนเดิมนี่ไว อืม แต่ย้านมันเอามือเนาะ
โดนมือนี่ขาดอ่ะ
จะขาดพุดเลยแหละ มือว่าไม่คมเลย
ไปเลยกันไปก็เลยเอาเลย
ไว้ขนาด ถุงละสิบโล